เรื่องการใช้และการประหยัดพลังงานไฟฟ้า ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง อธิบายกลยุทธ์การประหยัดพลังงานไฟฟ้า ตัวชี้วัดที่ สอง จำแนกฉลากเบอร์ ห้า ของแท้กับของลอกเลียนแบบ ตัวชี้วัดที่ สาม เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่กำหนดให้ ตัวชี้วัดที่ สี่ วางแผนการประหยัดพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือน ตัวชี้วัดที่ ห้า อธิบายวิธีการดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ตัวชี้วัดที่ หก อธิบายองค์ประกอบของค่าไฟฟ้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด อธิบายปัจจัยที่มีผลต่อค่าไฟฟ้าแปรผัน เอฟ ดี แปด คำนวณค่าไฟฟ้าในครัวเรือน การใช้และการประหยัดพลังงานไฟฟ้าเรียนรู้วิธีการประหยัดพลังงาน การเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเหมาะสม และการดูแลรักษาเพื่อความยั่งยืน ปิดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งาน ใช้แสงธรรมชาติแทนหลอดไฟในเวลากลางวัน ตั้งอุณหภูมิแอร์ที่เหมาะสม ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน ฉลากเบอร์ ห้า ของแท้มีตราสัญลักษณ์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หมายเลขรุ่นและยี่ห้อตรงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของลอกเลียนแบบ ฉลากไม่คมชัด หรือไม่มีรายละเอียดสินค้า ใช้หลอด แอล อี ดี แทนหลอดไส้ในห้องที่เปิดไฟนาน ใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศในวันที่อากาศไม่ร้อนต้มน้ำด้วยกาต้มน้ำไฟฟ้าแทนเตาแก๊สเมื่อใช้น้ำน้อย จัดทำตารางเวลาเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า ใช้ปลั๊กไฟที่มีสวิตช์ปิดเปิดเพื่อความสะดวก หมั่นตรวจสอบการใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นประจำ ทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ ตรวจสอบสายไฟและปลั๊กไฟว่าอยู่ในสภาพดี หลีกเลี่ยงการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าเกินกำลัง องค์ประกอบของค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าพื้นฐานเป็นค่าไฟฟ้าที่สะท้อนต้นทุนในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ระบบสายส่ง ระบบจำหน่าย และค่าการผลิตพลังงานไฟฟ้า ค่าบริการรายเดือน ค่าไฟฟ้าแปรผันหรือที่นิยมเรียกกันว่าค่า เอฟ ที เอฟ ดี หมายถึงค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง ค่าซื้อไฟฟ้าของ เอฟ ดี ผู้ใช้ไฟฟ้าจะต้องชำระภาษีมูลค่าเพิ่ม ปัจจัยที่มีผลต่อค่าไฟฟ้าแปรผัน เอฟ ดี ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลก ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าในประเทศ ความต้องการใช้ไฟฟ้าของประชาชน การคำนวณค่าไฟฟ้าในครัวเรือนสูตรคำนวณค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้า เท่ากับหน่วยที่ใช้ คูณ อัตราค่าไฟฟ้า บวก เอฟ ดี บวก ค่าบริการ บวก ภาษีมูลค่าเพิ่ม ตัวอย่างการคำนวณ ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อย หน่วยต่อเดือน อัตราค่าไฟฟ้า เท่ากับ สี่ บาทต่อหน่วย เอฟ ดี เท่ากับ ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยค่าบริการ เท่ากับ สามสิบแปด บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เท่ากับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าไฟฟ้า เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ สี่ บวก หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์ จุดสอง บวก สามสิบแปด บวก ภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและรักษาสิ่งแวดล้อม และการเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะสมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การวางแผนและตรวจสอบค่าไฟฟ้าช่วยบริหารจัดการการใช้พลังงานในครัวเรือนได้ดียิ่งขึ้น ผลที่ได้รับของการประหยัดพลังงานไฟฟ้า นอกจากลดค่าใช้จ่ายให้องค์กรได้แล้ว ยังสามารถลดโลกร้อนได้อีกด้วย เพราะการใช้พลังงานไฟฟ้ายิ่งใช้มากเท่าไหร่ ก็เท่ากับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเราควรตระหนักในการเรื่องของการลดใช้พลังงานไฟฟ้า โดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเริ่มจากตัวเรา ครอบครัวและชุมชน